สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวการ save ค่า Robux ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับในการซื้อไอเทมต่างๆ ที่เป็นไอเทมหมวกนะครับผมหลายๆคนในช่องคอมเมนต์ได้ส่งคลิปวิดีโอนี้มาหาผมกันเยอะมากๆนะครับว่าเอ้ยพี่วิธีนี้มันได้จริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารับชมและรับฟังกันเลยนะครับผมว่าวิธีนี้ได้จริงไหมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยตอนนี้ช่องเราใกล้ครบ สองแสน subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้ามาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
ยังมีผู้ชมอีก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณมาก
โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมต้องขอขอบคุณทางด้านของตัวเครดิตตัววิดีโอตัวนี้มาจากทางด้านของตัว Channel ที่มีชื่อว่า Modern Chris ด้วยนะกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับว่าหน้าของตัว Channel Modern Chris เนี่ยเขาได้ทำการอสอนอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมนะอ่ะระดับแรกเลยมานะครับผมนะ Modern Chris บอกว่าเราจำเป็นจะต้องโหลดโมเดลตัวนี้ก่อนนะครับผมนะในนิบโมเดลตัวนี้นะนี่เลยปึ๊บ in game item buyer read this นะครับผมนะโดยที่ตัวไอตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกนะครับผมว่าแจ้งเตือนนะครับผมคอมมิชชั่นเนี่ยจะถูกอ่าไม่ใช่ไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดเจ้าของเกมเนี่ยเป็นคนซื้อทางด้านของตัวไอเทมในเกมของตัวเองนะครับผมนะคุณจะสามารถได้ข้อคอมมิชชั่นจากทางด้านของตัว account อื่นๆเท่านั้นนะครับวิธีการใช้นะครับผมนะก็คือเปิด Roblox Studio ขึ้นมาใส่โมเดลตัวนี้ลงไปนะครับผมนะใส่เข้าไปใน Starter จี ยู ไอ แล้วก็เปิด Enable Third Party Sale Under Game Setting นะครับผมนะอ่ะแล้วก็ทำการ Public Game ด้วยนะครับผมนะจากนั้นให้เราใส่ทางด้านของตัว ไอ ดี ของหมวกทั้งหลายเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเราทำการโหลดโมเดลตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับผมนะแต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ได้ลองที่ Account หลักนะผมจะมาลองที่ Account รองเพราะว่าอย่างที่เขาบอกไปว่าเขาจะไม่สามารถให้กับทางด้านของตัวเกมของตัวเองได้นะครับมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยปุ๊บโอเคพอเราทำการดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเราจำเป็นจะต้องมีเกมที่เป็นทางด้านของตัวเกมที่เปิดเป็นสาธารณะแบบนี้อยู่ด้วยนะครับผมนะโอเคจากนั้นให้เราเข้าไปที่ Roblox Studio นะครับผมนะนี่เลยนะ Roblox Studio นะจากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาที่ตัว map ที่เราต้องการจะ setting นะครับผมนะก็คือ map ตัวนี้นะอ่ะแล้วทำการกด e inventory นะครับเราก็จะเจอกับทางด้านของตัว in game item buyer ตัวนี้นะครับผมให้เราทำการดึงเข้ามาใน map เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราดึง item buyer เนี่ยลงมาที่ starter จี ยู ไอ นะครับผมนะลงมาที่ตัวนี้ปุ๊บก็จะเห็น item ไอ ดี แล้วก็ปุ่ม help ตรงนี้นะครับผมนะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการ setting ที่เกม setting ด้วยนะครับผมนะแล้วก็มาที่ security นะครับจากนั้นเนี่ยให้ติ๊กเปิด allow third party sale ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมจากนั้นเนี่ยทำการ public game ได้เลยครับก็คือปรากฏไปที่ไฟล์แล้วก็กดไปที่ public to Roblox นะครับผมนะแค่นี้เลยเสร็จแล้วนะครับผมและเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับว่ามันได้กันจริงๆไหมหรือยังไงนะครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับผมนะเราไปทำการเลือกไอเทมกันก่อนเลยดีกว่าว่าเราจะซื้อไอเทมชิ้นไหน เข้ามาดีนะครับผมสำหรับทางด้านของตัว Accessory ที่เป็นหมวกนะเขาย้ำนะครับผมว่าเป็นหมวกเท่านั้นนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองซื้ออ่าของราคาเบาๆ อย่างเช่น Gaming Kitty Headphone อันนี้ละกันนะผมจะลองซื้อดูนะกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมนะกดเข้าไปที่ map เลยนะอันนี้เผื่อใครอยากจะสนับสนุน ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาสนับสนุนถ้าเกิดมันใช้ได้ก็คือเข้ามาซื้อให้ ไอ ดี ผมได้นะ <laughs> โอเค มาครับผมแล้วก็จะมีกับแถบทางด้านของตัว Item ไอ ดี ตรงซ้ายล่างตรงนี้นะครับผมนะจากนั้นเนี่ยให้เราทำการก๊อปเลข ไอ ดี มานะครับก๊อปเลข ไอ ดี มาเลยก๊อปเลข ไอ ดี มาฟับเข้าให้ จากนั้นเนี่ยดึงมาที่ Item ไอ ดี ครับ Enter ไปหนึ่งที มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมนะ คนต้องการที่จะซื้อ Gaming Kitty Headphone Pink ไหมอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะกดซื้อนะครับผมก็กดพชิงไปเลย ปึ้ง นี่คือเสร็จแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันนะครับว่าที่ Account หลักผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นไหมนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ Account หลักกันนะครับ โอเคครับผมนะ เข้ามาที่หน้า Account รองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่เลยกดไปที่ศูนย์ Robux ครับ แป้งครับ อ่า อ่า ยิ้มแล้วล่ะสิ ยิ้มแล้วล่ะสิ อ่า ค่าคอมมิชชั่นได้ครับผม ว้าว ทุกคน ทุกคนครับ เห็นถึงความหอม หอมหอมแล้วหรือยัง เพียงแค่ทุกคนมาซื้อทางด้านของตัวไอเทมอะไรต่างๆ จากทางด้านของตัวเกมของตัวเองใช่ไหม Robux อ่ะเราจะเสีย account หลักเราจะเสียที่ราคาเต็มแต่ว่า account ที่เราเอามารับเกมเนี่ยได้ทางด้านของตัวส่วนแบ่งด้วยนะครับผมนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับผมนะถือว่าเป็นอะไรน่าสนใจอ่ะเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่เชื่อ ผมจะลองไอเทมอีกชิ้นหนึ่งละกันนะครับผมนะผมจะลองไอเทมอีกชิ้นหนึ่งละกันเอาราคาที่มันสูงขึ้นมาสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมนะผมขอลองหาก่อน อันนี้ละกัน Black Fedora นะครับผมนะ ร้อยยี่สิบห้า Robux มา เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับผมปึ๊บเข้าไปที่เกมครับ จากนั้นวางปึ๊บเด้งขึ้นมา Black Fedora ไปเข้าไปปรับเข้าให้ แล้วเข้าไปดูที่เอ็ดครับปึ๊บพาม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  นี่ได้ครับทุกคน โอ้โว้ ได้จริง ๆ ด้วยครับทุกคนทำเป็นเล่นไปไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเอาแบบ Robux เขาเขาเรียกแบบว่าถ้าเกิดในการซื้อขายของตัวเองเงี้ยถ้าเกิดเราซื้อหมวกอะไรพวกเนี้ยแล้วเราอยากให้ Robux กับ account รองด้วยก็วิธีเนี้ยสามารถเอาไปใช้กันได้เลยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับผมนะและเดี๋ยวหลายๆคนก็จะมีคำถามอะไรผุดขึ้นมามากมาย เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันนะท้ายคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็อาจจะมีคำถามอะไรผุดขึ้นมาเกี่ยวกับวิธีนี้ว่า เอ้ย ถ้าเกิดทำอย่างนี้เนี่ย มันจะผิดกฎ Roblox หรือเปล่า มันจะอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาตอบกันนะครับผม โดยข้างล่างใต้ description เนี่ยสำหรับทางด้านของตัว Modern Chris เนี่ยเขาก็ทำการตอบเอาไว้แล้วนะครับผมนะ เริ่มแรกเลยนะครับผมนะ คุณจะถูกแบนไหมจากการทำอย่างนี้ เขาบอกให้เลยว่าไม่ครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ผิดกฎ ที โอ เอส แม้แต่ข้อใดข้อเดียวเลยนะครับผมนะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายๆ ที่จะได้ทางด้านของตัวส่วนแบ่งจากของ Roblox Commission อยู่แล้ว แต่คุณจะไม่มีคุณจะมีโอกาสอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยที่จะโดนแบนกับสิ่งนี้คือ คุณจะไม่มีทางโดนแบนกับการทำอย่างนี้ครับ อ่า โอเคคำถามต่อไปครับผมโมเดลนี้มันจะสามารถแฮก Account Roblox ของเราได้ไหมไม่ครับเพราะว่าแล้วมันเขาบอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแฮกได้เพราะว่าโมเดลตัวนี้เนี่ยเขา creator เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะเอาไปทางหน้าของตัว malicious intent เลย Account เราจะถูก Account เราจะ safe แล้วโมเดลเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ก็แค่โมเดลเนี่ยมันก็แค่อยู่ใน map map เท่านั้นมันไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรกับในตัว Account ของเราเลยนะครับผมนะอ่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่า how do you know the pop up แล้วแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้หน้าต่าง pop up เนี่ยมันจะไม่ขโมย Robux ของเราจริงๆนะครับผมนะมันเพราะว่าไอ้ทางหน้าของตัวอ่าหน้า pop up เนี่ยมันก็ขึ้นมาว่าคุณต้องการที่จะซื้อชื่อหมวกนี้ไหมถ้าเกิดคุณมันเป็นมันจะเป็นการพูฟนะครับผมซึ่งเป็นการพูฟแบบการพูฟจริงๆว่าเออเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็น T-shirt หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า do you want to buy T-shirt บาบาบาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็คือก็พูดกันได้กันตามตรงนะครับผมว่าไอ้หน้าต่างการซื้อเมื่อกี้เนี่ยมันคือหน้าต่างการซื้อของ Roblox ตรงๆมันเลยนั่นแหละครับและมันไม่ผิดกฎมันไม่อะไรแน่นอนครับถ้าเกิดใครที่แบบเอออยากจะซื้อไอเทมอะไรต่างๆที่เป็นไอเทมของ Roblox ราคาแพงๆอย่างนี้นะครับผมนะแล้วเอาไปเขาเรียกว่าเอา Robux เนี่ยได้ใช้กับ Account รองด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมนะสำหรับตัวเลือกนี้นะครับผมนะโอเคครับเออจะพูดถึงไปเรายังไม่ได้ลองกับพวกของ limited เลยเดี๋ยวเรามาลองกับของ limited กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขอลองหาของ limited สักครู่หนึ่งนะครับของ limited ราคาที่ไม่สูงมากน่าจะมีนะผมจะลองเป็นเอ่อ Sunglasses with Crystal ตัวนี้ละกันของอ่า Event Gucci นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าของ Limited เนี่ยเราจะสามารถได้ด้วยหรือไม่หรืออย่างไรนะครับผมเหมือนผมจะเผลอออกเกมไปแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับโอเคมาครับผมเข้ามาในเกมกันอีกหนึ่งรอบนะครับนะใส่ อ่า ไอ ดี ของตัว Item Limited ไปนะครับผมนะ Item Limited ไม่สามารถทำได้นะครับอ่าทุกคนดูไว้นะ Item Limited ไม่สามารถทำได้นะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะก็ถือว่าเป็น trick สำหรับใครที่อยากประหยัด Robux แล้วอยากจะให้ Account อื่นได้ใช้ด้วยอะไรประมาณนี้ละกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกำลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกำลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเฮ้ยผมลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะไอเทมเนี่ยได้นะครับเออผมลืมลืมผมลืมเอาให้ดูว่าไอเทมมันได้หรือเปล่าแต่ว่าเออเนี่ยไอเทมเนี่ยมันได้จริงๆนะครับผมโอเคไปจริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมบายครับ